ดวงคนเกิดพุธกลางวันในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนสิงหาคมแล้วเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับผู้ให้กำเนิดกับเรานะกลับไปหาแม่กลับไปหาพ่อด้วยก็ได้นะครับขอพรจากท่านแล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังจากพรของแม่ของเราพ่อของเรานะครับก็ไปขออโหสิกรรมด้วยนะครับเพื่อจะให้เกิดความมงคลกับชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการดูพื้นดวงเบื้องต้นนะครับได้แก่ความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเลขมงคลนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับภายในคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยเป็นเสียงของน้องแมวนะครับ
หนูอยากรู้เหรอฮะอยากรู้ว่าทำอะไรใช่ไหมหนูอยากรู้ใช่ไหมโอ้หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยโอ้
เลี้ยงน้องแมวอาจจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเอ็นดูน้องด้วยแล้วกันนะครับ ดวงของคนเกิดพุธกลางวันนะครับในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรเราดูสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกตำแหน่งตัวตนเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้ มันเป็นเรื่องของพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะการเริ่มต้นสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆนะตัวตนเนี่ยได้เริ่มต้นนะในช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมันสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะแล้วก็มั่นใจตัวคุณเองมั่นใจในความรู้นะครับมั่นใจในศักยภาพมั่นใจตัวเองเยอะๆนะครับและสิ่งที่คุณเริ่มต้นมันก็จะมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับอ่ะดูตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งข้อเสียนะครับข้อเสียตัวเองไพ่ขึ้นเป็น the strength นะครับ strength เนี่ยเป็นความเข้มแข็งนะแต่มันตกตำแหน่งในเรื่องของข้อเสียเนี่ยมันก็ต้องระวังความไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะครับมันคิดวนคิดนู่นคิดนี่ความอ่อนแอทางจิตใจนะครับแล้วก็เหมือนทำอะไรแล้วก็ต้องระวังนะไพ่ขึ้นอยู่แบบตรงปากเสือแล้วว่ามันก็ย่อมเกิดอันตรายได้ดังนั้นคิดอะไรก็ต้องให้มีความรอบคอบการเริ่มต้นอะไรแล้วก็ต้องทำให้แบบมีด้วยความรอบคอบระวังมากๆใช้สติเยอะๆนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ด้วยนะครับอ่ะดูซิคนรอบข้างเป็นอย่างไรนะตำแหน่งต่อมาคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็น The Moon นะครับThe Moon เนี่ยมันเป็นเรื่องความแบบอ่อนไหวทางจิตใจนะคนรอบข้างก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะอย่าเพิ่งไปพึ่งใครมากดีกว่าเพราะว่ายังหวังพึ่งใครไม่ได้มากนักในห่วงช่วงนี้นะครับในเรื่องคนรอบข้างก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะแล้วก็พึ่งตัวเองทำที่ตัวเองคิดที่ตัวเองหวังแล้วก็ให้มันค่อยๆสำเร็จในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปก็แล้วกันนะครับอ่ะดูซิตำแหน่งที่4นะครับอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่ขึ้นเป็นเพศชายนะครับแล้วก็มันเป็นภาวะที่อุปสรรคเนี่ยมาในรูปแบบถูกบังคับมากกว่าเป็นในรูปแบบหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาพ่อแม่นะจะเป็นพ่อมากกว่าเพราะไพ่ขึ้นเป็น Emperor นะครับก็มีอยู่ในภาวะที่มันถูกขัดขวางนะโดยผู้หลักผู้ใหญ่คอยเตือนคอยอะไรบางอย่างที่คุณเองรู้สึกแบบมันสูญเสียตัวตนนะบางทีคุณที่คุณคิดแล้วอาจถูกเบรกมีโอกาสถูกเบรกจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาวาสนาไพ่ขึ้นเป็น justice นะครับเป็นพลังงานของกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรมนี่เชื่อในเรื่องของการกระทำของตัวเองเยอะๆนะครับสิ่งที่ตัวคุณทำนะถ้ามันอยู่ในฐานของคุณงามความดีฐานของการกระทำที่ดีเนี่ยผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยก็ย่อมบังเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากไม่อยู่ในฐานที่มันผิดศีลผิดธรรมที่มันไม่ดีทำให้ผู้คนมีความทุกข์อันนี้ก็ได้สะท้อนกลับไปได้แรงเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังเหมือนกันเรื่องของการกระทำในห่วงช่วงนี้เพราะวาสนาขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเลือกจะทำสิ่งที่ดีเริ่มต้นสิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนแล้วบังเกิดผลดีได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูเรื่องราวต่างๆดีกว่านะดูเรื่องของความรักนะครับคนโสดเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูซิ ในเรื่องอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญาครุฑนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น6เหรียญนะไพ่ขึ้นเป็นความรักด้วยนะครับ เป็นตกตำแหน่งที่ไพ่ขึ้นเป็นครุฑยุทธนาคนะครับครุฑยุทธนาคนี่เป็นเรื่องของความผัวพันในเรื่องอดีตในเรื่องของความรักที่มันเคยผ่านพ้นมาในเรื่องต่างๆที่มันผ่านพ้นไปแล้วนั่นแหละแต่ว่าเป็นความรักที่มันก็ทำให้คุณเองเนี่ยเคยประสบพบเจอเรื่องราวดีๆมาแล้วก็มันเป็นความคาดหวังที่มันติดตัวคุณด้วยในทุกๆวันนี้นะครับก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าไอ้ความคาดหวังแล้วก็การที่คุณจะเริ่มต้นสิ่งอะไรใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะมาทำร้ายจิตใจตัวคุณได้ด้วยนะครับดูซิ ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าวทศรถนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ็ดดาบเพราะความกังวลใจมีนะแล้วไพ่ขึ้นเป็นชาวนากับงูเห่านะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปเรื่องของความรักในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนเจอภาพลวงตาเยอะนะครับในเรื่องของความกังวลใจค่อนข้างมากมันเหมือนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นแบบการที่มันแบบไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับทำสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันทำสิ่งที่เป็นความสุขทำสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้เยอะๆเข้าไว้ดีกว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะอะไรมากจนเกินไปจนกลายเป็นความกังวลใจในตัวเองได้ด้วยนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเองก็ เฝ้าดูก็แล้วกันนะในสิ่งที่มันเป็นไปเราก็ไม่ต้องไปฟังคำใครมากนักในเรื่องของใครว่าอย่างนั้นคนแบบนี้ว่าแบบนี้ความรักคนเป็นนั้นแบบนั้นแบบนี้แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามที่คุณเป็นจริงๆนะแล้วความรักมันก็เป็นไปได้สิ่งที่คุณคิดได้ด้วยเช่นกันนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระศุกร์ที่กำลัง ฤาษีอังคิรสนะครับในเรื่องของ5ดาบนะในเรื่องของความรักที่มันผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไปตามกาลเวลานั่นแหละนะครับอย่าไปคิดติดใจอย่าไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับในเรื่องต่างๆมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องมีการปรับในเรื่องของหัวใจปรับในเรื่องของความคิดเยอะๆนะครับการที่จะมีความรักที่ดีเนี่ยมันก็บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลาของมันนะในบางเรื่องพอไพ่ขึ้นเป็น Emperor เนี่ยมันหมายถึงว่ามีคนคอยเหมือนแบบ ย้ำเตือนคุณว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปอะไรมากนักนะอย่าเพิ่งไปนี่นั่นมากมีคนมาเบรกคุณเยอะนะครับดังนั้นให้มันเป็นไปตามพรหมลิขิตก็แล้วกันในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างก็ขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดความรักที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของความรักคนมีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นพระคันธกุมารนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น2ไม้นะครับไพ่ขึ้นต้องทำอะไรสักอย่างนะในเรื่องของสิ่งที่อยากให้ความรักดีขึ้นมันเป็นการเริ่มต้นของตัวคุณเองเหมือนกันนะที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักของคู่ของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะในเรื่องของความเป็นตัวตนเนี่ยอะไรหลายอย่างมันเป็นการที่คุณเองต้องกล้าที่จะทำนิดหนึ่งนะครับกล้าที่จะเปิดเผยบางอย่างที่ผิดก็ต้องยอมรับนะครับไม่ผิดก็ต้องมีการพูดคุยแล้วก็ปรับใจกันก็จะดีที่สุดนะครับคู่ของคุณเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือดาบนะครับมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เขาก็ต้องการให้คุณเอาใจนะเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนอาจจะมีความงอนกันบ้างนะมีการที่อยากถูกเอาใจบ้างบางอย่างมันก็ต้องมีการเข้าใจกันในหลายอย่างแล้วก็ถามไถ่กันบ้างใช้เหตุผลบ้างอย่าใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียวนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นขึ้นอยู่กับการที่จะอย่าที่จะเอาแต่อารมณ์นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความที่มันมีโอกาสจะงอนกันเยอะนะครับมีโอกาสใช้อารมณ์กันเยอะเกินไปอันนั้นระวังให้ดีนะครับหากใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานดูซิว่าจะได้งานทำไหมในห้วงช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะแล้วก็ขึ้นในเรื่องของตัวเลือกนะครับขึ้นไปในเรื่องของคนช่วยเหลือ ขึ้นจริงๆดีเนี่ยในเรื่องงานมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานด้วยซ้ำไปเพราะตัวตนคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับนั้นสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเริ่มมีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความคิดที่มันคิดเยอะเกินไปคิดวนในอ่างคิดวนลูปแล้วไม่เริ่มต้นทำมันตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีงานนี้หรืองานนั้นดีเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบก็แล้วกันนะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเยอะทำเลยลงมือทำเลยทันทีถ้าคิดไม่ออกเนี่ยไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของการที่ต้องมีการชั่งน้ำหนักให้ดีนะในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องต่างๆมันค่อยๆดีจากการตัดสินใจของตัวคุณนั่นแหละนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะครับคนทำงานประจำช่วงนี้เป็นอย่างไร คนทำงานประจำไพ่ขึ้นว่ามันขมักเขม้นนะในเรื่องงานที่เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ในเรื่องของการที่มันเหมือนต้องแบกภาระนะครับเหมือนมีคนนำงานมาให้ทำด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงนะในเรื่องของงานที่ต้องทำงานที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างจะ บีบคั้นหัวใจเหมือนกันนะครับมันเป็นเหมือนการที่ต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่คุณเองต้อง เหมือนคล้ายๆเนี่ยไพ่คือว่ามันอยู่ในปากเสือนะคือมันเป็นเรื่องของการที่มันก็ต้อง คิดให้ดีคิดให้รอบคอบก็แล้วกันเพราะมีโอกาสที่บางอย่างที่คุณคิดไม่ตกหรือคิดแค้นคนอื่นด้วยนะคนที่นำงานมาให้คุณเนี่ยมันเลยทำให้มันไม่มาโฟกัสในสิ่งที่ทำจริงแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันต้องทำให้เรียบร้อยทำให้สุดความสามารถเพราะว่าเนี่ยไพ่ขึ้นอุปสรรคเนี่ยคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้างานของคุณเนี่ยเขาเพ่งเล็งเขาไม่ได้มองว่าใครเอานำงานมาให้คุณนะเขาเพ่งเล็งว่าคุณรับผิดชอบอะไรอยู่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากตัวคุณเองเนี่ยไม่ลงมือทำเพราะไพ่ขึ้นว่าวาสนาเนี่ยมันคือการกระทำนะการกระทำของตัวคุณหากคุณทำงานให้สำเร็จมันก็ถูกชะตากับหัวหน้างานได้ด้วยนะครับมันก็กลับร้ายกลายเป็นดีได้เหมือนกันดังนั้นก็ไม่ต้องไปพึ่งใครเพราะคนอื่นพึ่งไม่ค่อยได้นะเหมือนเอาปัญหามาให้ตัวคุณเองด้วยซ้ำไปแต่ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยจะต้องทำให้เต็มที่นะครับเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวคุณเพราะว่าเนี่ยไพ่ขึ้น
เด็กถือไม้
คือเป็นความเก่งของคุณอยู่แล้วนะครับคุณทำได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าคุณต้องเริ่มทำและก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับ ดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้บ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสนะโอกาสอย่างไรโอกาสก็มาพร้อมกับความยุ่งเหยิงเหมือนกันโอกาสเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนมากกว่า ในเรื่องของธุรกิจในหุ้นช่วงนี้มันเหมือนมีปัญหาอะไรอย่างที่ต้องเร่งตัดสินใจเร่งคิดแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาโดยทันทีอย่าปล่อยไว้นะครับยิ่งปล่อยไว้เนี่ยมันสร้างปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะแก้ได้ยากในอนาคตเหมือนกันต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องต่างๆสิ่งที่ต้องจัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจัดการอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเองจะจัดการให้มันไปทุกทิศทุกทางอย่างไรทำให้มันดียิ่งขึ้นแบบไหนนะก็อยู่ที่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับดูซิว่าการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการดิวนะการดิวการใช้จ่ายต่างๆแต่ก็มีเงินเข้ามานะใช่ไหม make money เนี่ยคือมีเงินเข้ามาแล้วก็สิ่งที่มันเป็นเงินเข้ามาก็มีเงินออกเหมือนกันนะสิ่งที่มันเข้าเข้าออกออกเนี่ยแต่ไพ่ขึ้นว่าค่อนข้างจะเก็บเงินอยู่นะในห้องช่วงนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันที่คุณตั้งสติตัวเองได้นะครับแล้วก็มีการจัดการจัดสรรได้ดีแต่ก็ไอ้สิ่งที่ออกเนี่ยก็ต้องมีความรอบคอบก็แล้วกันนะอย่าหลงระเริงตัวเองจนเกินไปกับการใช้จ่ายที่มันเป็นเรื่องของความทุกข์แล้วใช้เงินนะเหมือนเราไม่สบายใจแล้วก็อาจจะไปหาอะไรกินไปซื้ออะไรที่มันเสียตังค์เยอะๆต้องระวังการที่มันจะเสียตังค์ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องมากกว่านะบางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีการจัดการจัดสรรได้มากแค่ไหนมากกว่าแต่โดยภาพรวมแล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหามากนักมากกว่าเป็นในเรื่องของอารมณ์นะที่จะเป็นเกิดจากการใช้จ่ายส่วนตัวนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภมีไหมปั๊บไพ่ขึ้นเป็นการร่ายรำของกินรีนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นมัจฉานุนะครับไพ่ขึ้นเป็นอัศวินโอ้มีโอกาสเหมือนกันเรื่องโชคลาภนะครับก็เสริมดวงให้ดีเสริมดวงให้ดีเพราะไพ่ขึ้นว่ามันเกิดจากการกระทำคุณงามความดีของคุณวาสนามันนำพาเรื่องของโชคลาภมาให้การที่คุณทำงานคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมเนี่ยมันส่งเสริมเรื่องโชคลาภให้มีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพกายเป็นอย่างไรดูซิสุขภาพกายไพ่ขึ้นความหลากหลายไพ่ขึ้นความอบอุ่นนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของนักเรียนการศึกษาในช่วงนี้ต้องสังเกตร่างกายของตัวคุณให้ดีนะครับไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสที่จะมีความอ่อนไหวกับสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศมีร้อนบ้างฝนบ้างหนาวบ้างเหมือนมันหนาวร้อนๆเนี่ยร่างกายไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับก็ต้องหมั่นดูแลร่างกายตัวคุณเองให้ดีแต่ยังไม่เจอหนักๆนะแต่เป็นการที่ต้องค่อยๆศึกษาร่างกายของตัวคุณว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันผิดแปลกไปไหมจากที่เป็นนะแพ้อะไรไหมไม่สบายง่ายไหมท้องเสียบ่อยไหมเนี่ยก็ต้องคอยศึกษาเพื่อจะไม่ให้เกิดโรคร้ายๆในอนาคตมากกว่านะครับดูสิสุขภาพใจล่ะสุขภาพใจไพ่ขึ้นเป็น The Empress นะครับแล้วก็ ขึ้นเป็นสามไม้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็น 5 เหรียญไพ่ขึ้นว่ามันเป็นความทุกข์ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินหลายๆอย่างที่ต้องคอยดูแลนะมันมีเรื่องความคาดหวังหลายๆอย่างที่มันบังเกิดขึ้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องมีการจัดการอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปนะทุกอย่างมันก็ต้องทำฐานใจตัวคุณให้ดีอ่ะบางอย่างมันก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะกับร่างกาย ต่อสู่ข้อจิตใจเนี่ยคือจิตใจไม่ดีเนี่ยร่างกายมันก็ป่วยได้นะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะป่วยกับเรื่องของภาวะภายนอกภาวะภายในนี่แหละก็เป็นจุดสำคัญที่คุณต้องดูแลอีกหนึ่งสิ่งเหมือนกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างสำหรับคนเกิดพุธกลางวันนี่ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสัมภเวสีไพ่ขึ้นในเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นแมงสี่หูห้าตานะครับเราเคลียร์ด้านนี้ก่อนนะ คือไพ่ขึ้นในเรื่องของ justice เนี่ยมันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของการทำคุณงามความดีเมื่อคุณทำบุญนะไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเพื่อจะให้พ้นในเรื่องของที่เป็นอุปสรรคในชีวิตของตัวคุณไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจะพ้นภัยได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่ไหว้แมงสี่หูห้าตานะครับเพื่อจะให้คุณได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการย้ำเตือนในเรื่องของการอยู่ในศีลในธรรมด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการมูบ้างนะไปคืออะไรบ้างนี่มาถือศีลห้าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อเราทำสิ่งนี้ บุญที่ได้จะส่งผลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงเลยและทำบุญโรงศพนะครับทำบุญโรงศพเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เขาขาดแคลนจริงๆนะครับในเรื่องของการที่เวลาคนเสียชีวิตไปแล้วนะเขาขาดทุนทรัพย์จริงๆแล้วคุณได้ไปเกื้อหนุนไปช่วยเหลือแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยส่งเสริมความสำเร็จของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงไม่ว่าจะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอะไรก็ตามเนี่ยนี่ไพ่ขึ้นอย่าลืมเลยอย่างสำคัญมากๆคือการกรวดน้ำอุทิศบุญ กุศลนะไม่ว่าจะเป็นตัวเองนะครับเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลนะครับก็จะช่วยทำให้หนุนนำให้ในเรื่องความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นเรื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของคนเกิดพุธกลางวันดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข1เลข3นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข2เลข4นะครับเลข1เลข3เลข2เลข4เนี่ยถือว่าเป็นเลข Lucky Number เป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการเสริมเสน่ห์เมตตาวาจาพูดอะไรใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็รักนะครับสิ่งที่รอคอยก็จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะแคปหน้าจอนี้ขึ้นเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวนะครับก็เสริมดวงได้อีกหนึ่งช่องทางหรือจดใส่กระดาษนะนำเลขเหล่านี้นะเลข1เลข3เลข2เลข4เนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะช่วยเสริมดวงอีกช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับ